The Bike World คือพื้นที่สำหรับคนรักรถจักรยานยนต์ที่เต็มไปด้วยข้อมูล ข่าวสารและแรงบันดาลใจจากโลกของสองล้อทุกมุมโลก Yamaha MT-15 ปี 2026 เปิดตัวด้วยการพัฒนาใหม่ที่ผสมผสานความดุดันของตระกูล MT และเทคโนโลยีทันสมัยที่ตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองและการเดินทางทุกรูปแบบ รถรุ่นนี้ยังคงรักษาสไตล์ Naked Bike ที่เน้นความคล่องตัว โครงสร้างน้ำหนักเบาและท่าทางการขับที่มั่นใจทำให้เหมาะทั้งกับผู้เริ่มต้นและนักบิดที่ต้องการความสนุกสนานในการควบคุม หัวใจสำคัญของ MT-15 คือเครื่องยนต์ 155 ซีซี แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ที่ช่วยให้แรงบิดมาเต็มตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูง ให้ทั้งความเร้าใจและประสิทธิภาพด้านความประหยัดเชื้อเพลิง การตอบสนองของคันเร่งถูกปรับจูนให้แม่นยำ ทำให้การขับขี่ในเมืองที่ต้องการความเร็วและความคล่องตัวเป็นไปอย่างราบรื่น เฟรมแบบเดลต้าบ็อกซ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha ช่วยให้ตัวรถแข็งแรงและมีการทรงตัวที่ดี มาพร้อมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความสมดุล ช่วงล่างด้านหน้าแบบหัวกลับขนาดใหญ่ ให้ความมั่นคงและการควบคุมที่มั่นใจเมื่อเข้าโค้งหรือเจอสภาพถนนขรุขระ ด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวที่ปรับจูนมาเพื่อความนุ่มนวลและการตอบสนองที่ดี ระบบเบรกมาพร้อมดิสเบรกหน้าและหลัง พร้อม ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถในทุกสภาพถนน ล้อขนาด 17 นิ้วพร้อมยางกว้างที่เกาะถนนได้ดี ทำให้ MT-15 เป็นรถที่ทั้งมั่นคงและให้ความมั่นใจในการเร่งหรือเบรกอย่างฉับพลัน ดีไซน์ภายนอกของ 2026 MT-15 ยังคงสไตล์ Dark Side of Japan ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างชัดเจนและดุดันโคมไฟท้ายเลดขนาดกระทัดรัดช่วยเสริมบุคลิกสปอร์ต ถังน้ำมันทรงบึกบึนบ่งบอกความแข็งแกร่ง ท่านั่งถูกออกแบบให้สบายและควบคุมง่าย แฮนด์บาร์กว้างช่วยให้การเลี้ยวและการควบคุมรถในเมืองทำได้คล่องตัว แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งมาตรวัดรอบความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆ รุ่นใหม่ยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถรับการแจ้งเตือนการโทรหรือข้อความได้ง่ายขึ้น พร้อมทั้งติดตามข้อมูลการขับขี่ผ่านแอปพลิเคชันของ Yamaha เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้สบายขึ้นทั้งสำหรับผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย แม้จะขับขี่ทางไกลก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า ความสูงเบาะเหมาะสมกับผู้ขี่หลากหลายกลุ่ม ทำให้ MT-15 เป็นรถที่เข้าถึงง่ายทั้งชายและหญิง ถังน้ำมันจุประมาณ 10 ลิตร ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการขับขี่ออกทริปใกล้ๆ จุดเด่นอีกอย่างคือการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความประหยัด MT-15 รุ่นใหม่นี้สามารถให้กำลังสูงสุดได้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม ทำให้เหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานจริง และยังได้อรรถรสในการขี่ Yamaha ยังเน้นการลดการปล่อยมลพิษให้เป็นไปตามมาตรฐานใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภาพรวมแล้ว Yamaha MT 15 ปี 2026 เป็นรถ เน็กเก็ตไบค์ ขนาดกลางที่มาพร้อมความแรง เทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยครบถ้วน และดีไซน์ที่เร้าใจเหมาะทั้งกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องแคล่ว และการขี่ทางไกลที่ต้องการความมั่นใจและความสบาย มันเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกด้านทั้งความสนุกความสวยงาม และความคุ้มค่าอย่างแท้จริง ถ้าคุณชื่นชอบการติดตามข่าวสารและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะตามมา